สวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยวนี้นะครับผมเราลองไปเล่นโหมดพิเศษความโกลาหลจากวงโคจรกันดีกว่า โดยผมจะใช้ยานแม่ Beholder นะครับผมใช้ป้อมปืน Sonic Bomb Cannon สองป้อมเลยนี่ หวังว่าจะคิวได้รัวๆนะ แน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราคิวได้และยึดเสาได้เนี่ย ก็จะสามารถใช้ยานแม่ได้ทันทีครับผมนี่เลย ไปกัน วู้ฮู้ โอเคครับผมเราเปิดด้วยคอนดอร์แล้วกัน เพื่อที่เราจะต้องรีบไปเอาเสาให้เร็วที่สุดครับ เอ่อเสาไหนใกล้สุดไปครับ เสานี้แล้วกัน โอเค หวังว่าจะโอเคนะ เสาเสาเสาคือได้เสาก่อนนี่คือได้เปรียบอะ สวยแล้ว สวยแล้วว่ะสวยแล้วว่ะโอเคครับผมเราลองดูดิ ว่ายานนั่นไงนั่นไง โอ้ย ยานแม่ไปครับ ปึ้งโอ้โห นั่นไงขยี้ซ้ำได้ไหม บินแล้วครับ มาครับ เสร็จดีครับยานแม่ลงไป เสร็จเลยเฮ้ยดู เสร็จแล้วล่วงเดี๋ยวโอ้โหแรงจริงๆแรงจริงๆว่ะ ว้าว โอ้แรงเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้โอ้ย นั่นไงเราต้องโดนเพ่งเล็งว่ะไอ้นู่นครับยานแม่ลงไป เสร็จโอ้โห เวอร์ป่ะเวอร์ป่ะ <laughs> เอาเสาก่อนเอาเสาก่อนโอ้โหโดนอ้าล่วงอันนี้อีกตัวหนึ่งมา ว้าว ดูกันบินแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยยานแม่ลงไปครับ ว้าว ว้าว เอาโดนไปดิโดนไปดิป้าบครับผมยานแม่ใส่ตรงนี้ เสร็จอีกอือหือ จุจุจุอะไรกันนี่ <laughs> แรงจริงๆครับขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำเฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ เดี๋ยวลงลงมาลงมาอิมุกิลงมาครับเสร็จดิ ล่วงครับอันนี้ยานแม่ลงไป เสร็จอีก โอ้โหเฮ้ยฟูลี่เหรอ ไม่เอาสิเราจริงเราก็ไม่อยากนะอ่ะยานแม่ลงไปครับป้าบเสร็จเลย เฮ้ย เซราฟครับ เสร็จอีกเอายานแม่ลงไปเสร็จอีกอือหือ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยเจ็บปวดแน่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีเทอร์ครับ มาจ้ามาจ้านี่คือเราจะมาเล่นขำๆนะ ยานแม่ครับ ปึ๊บเศษอีกโอ้โห บินครับ ไอ้นี่ก็ได้ เอาไปเอาไปเอายานแม่ไปครับ โบ๊ะเศษอุ้ยอุ้ยเชลเหรอ เอาไปครับอ่ะสองตัวไหมโดนคู่ไหม เฮ้ยไททันแน่เลยว่ะ ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไททันจริงๆด้วย อุ้ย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 โดนโดนเอายานแม่ลงไปครับปุ้งเสร็จเลย วู้ ยานแม่โหดจริงบีฮูเดอร์ลำนี้นะ แล้วยิ่งใช้กับไอ้เจ้าคอนดอร์ที่แบบปืนมันก็แรงๆอะนะ ขยี้ไปเพื่อน นี่ยานแม่เราก็แบบช็อตแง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 ไป เสร็จป่ะ โอ้โห เสร็จครับเสร็จครับเอายานแม่ลงไป ขยี้ต่อครับเสร็จ นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย ไปเอาไปเอายานแม่ไปด้วยครับ เอาจบเลย หุยหุย เฮ้ยอันนี้จะโดนรายงานไหมเนี่ย <laughs> คือจริงไงยานแม่ป้อมปืนลำโพงสองอันอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะ แบบตู้มหนึ่งอ่ะแปดแสนนะแปดแสนนะ นี่ครับผมดูดิยี่สิบเจ็ดคิวอ่ะ อย่ารายงานมอนนะ โอ้โหแล้วฝั่งนี้เข้ามากันตึมเลยว่ะ โอเคครับ นี่ไงนี่ไง โอเคเราเอาเสาก่อน แน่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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอายานแม่ไปครับตัวนี้ ภาพ ขยี้ซ้ำเราได้ครับเอาตัวนี้คนนึง อีกคนนึงก็โดนอันนี้คนนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือเยอะว่ะเหลือเยอะว่ะอ๋อแพ้เหรอ ไปไปไอ้นี่ครับ ว้าวยานแม่ซ้ำลงไปครับ เรียบร้อย โอ้โห นี่ยานแม่ซ้ำคนนี้ครับ พึงหน่อยเดียวเองเหรอโอ้แรปเตอร์ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้นี่นี่นี่ เสร็จป่ะ เรียบร้อยไปครับนี่ยานแม่ลงไปตรงนี้ครับ พามครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งหู งานหายตัวอีก นานงานนานอย่าบินแล้วครับ เอาดีจ้าเอายานแม่ลงนู่นไม่ถึงอีกโถโถ ชีวิตอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้มามามาเอาไปครับเอายานแม่ลงนู่นเลยแคมแคมผมว่าบางนั่นไง บางจริงบางจริง ไหนอีกไหนอีก โอเค เฮ้ยโดนดิเรียบร้อยครับผมนู่น ภาพเสร็จไปตัวนึงโอ้โหเฮ้ยทำไมมันดูน่าสงสารจังวะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะหายหมดเลยอ่ะ รู้ยานแม่เราแรงเกินไปเนาะ เธอน่าจะใช่ป้อมปืนสองอันผมว่าสักอันเดียวน่าจะก็แรงพอแล้วเนอะ โอเคครับนู่นครับไกลๆก็ได้ เอาไปกินเอาไปกินเฮ้ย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 เดกอนครับล่วงดิอันนี้ครับตัวนี้ ภาพแทบหมดหลอดขยี้ซ้ำเลยเร็ว เออขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำไม่ต้องขยี้แล้ว ขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำครับ เสร็จไป เฮ้ยโลกิว่ะอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะเอ้ยอย่าเอาไปอีกทีนึงเอาไปอีกทีนึง เฮ้ยตัวอะไรวะ เดกอนเดกอนเดกอนล่วงเอาไปอีกเฮ้ยยานแม่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเอาเมาเลอร์ว่ะ <laughs> โอเค get แล้วว่าทำไมนายถึงอึดถึกทน เพราะมันคือเมาเลอร์นี่เองแต่ว่า เราเป็นคอนดอร์นะ จัดไปครับเมาเลอร์ก็เมาเลอร์ดีวะลองดูดิ ว้าวว้าวว้าว เข้าทุกเม็ดอ่ะเข้าทุกเม็ดอ่ะ ว้ายหมดแล้ว แก๊สหมดแล้ว เอาก่อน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  ชูไม้ชูมือทำไมเล่าล่วง <laughs> อยู่ไหนคนโลกิไอตัวแสบเอ้ย แล้วเราจะไปจัดการมันยังไงเนี่ย ต้องให้มันเปิดเผยตัวตนเหรอ โอเค สู้ป่ะโลกิสู้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเพื่อนโลกิไม่ได้แล้ว วู้ฮู้ อยู่ไหน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่นี่อ๋อเกิดตรงนี้ได้ครับ เออว่ะ จัดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายตัวขยี้ขยี้ไปขยี้ไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ล่วงครับ assist อย่างดี ว้าว ยานแม่โหดเกินเฮ้ยลูชาดอ ใบฮู้ลูชาดอนะ ห้าสี่ครับรอ skill ครับ สามแล้วสองแล้วไปครับ ต้องโดนว่ะลูชาดอว่ะเฮ้ยสู้ได้ครับแหมไม่เหลือไม่เหลือ เกิดอีกป่ะ เงว น่าจะไม่ลงแล้วมั้งเขาคงไม่กล้าลงแล้วล่ะ เฮ้ย จบ <laughs> คือต้องเล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้จะดีเหรอยันแม่คือเขาเกิดปุ๊บแล้วเรายิงยันแม่ใส่อ่ะเขาก็เสร็จเลยไงเออว่ะน่ากลัวนะเนี่ยขอเสาก่อนเลยขอเสาก่อนเลยอ่ะ เพราะว่าได้เสาแล้วมันก็จะได้ยันแม่หนึ่งครั้งเลยครับผม เอาตัวที่ตัวไหนดีตัวไหนดีเอาแคมแคมอ่ะแคมแคมอนุแล้วกันครับ ปึ๊บเสร็จเลยเฮ้ยยานแม่ไปครั้งหนึ่ง เสร็จอีกตัวหนึ่ง <laughs> one hit one kill เลยว่ะเอาป่ะเสร็จอีก สุดเกิน สุดเกิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บินแล้วครับผม ได้มุมไหมได้มุมยิงไหม เอาไปครับเอาโดนยานแม่ลงไปเรียบร้อยเลยก็ว้าวบ้าไปแล้วเอายานแม่ไปอีก ปึ้งเสร็จ โอ้โห อ้าวทำลายตัวเองเฉย อาจจะท้อใจเหรอ เราทำให้นายท้อใจเหรอว้ายน้ำแข็ง โอเคยานแม่ครับ ดูดิ เสร็จเลย โอ้ยยานแม่อะไรวะเนี่ย เซราฟครับ โอ้โห หมดยังอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะ ไอ้นี่หายตัวอยู่โลกีไอตัวแสบ ยานแม่ลงไปตรงนู้นก็ได้ ภาพเสร็จ <laughs> ลงครับลงครับจัดการโลกีก่อนครับ ต้องโดนดิต้องโดนดิเรียบร้อย assist จ้า หมดยังเหอะเฮ้ยนี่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  ขอสักทีนะขอขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย เออเออเออ ว้าว เอาไปยังอีกยังยังรอดยังรอด เขาไม่น่าจะลงแล้วมั้ง อ่ะลงอีกอะ เป็นเลียครับ คิวไป วู้ เอาอีกมา พาม เฮ้ยโดนมาโดนมาขยี้ซ้ำเรียบร้อย <laughs> double kill เรายังได้อีกนะ โอ้โห เวอร์ ฮาปี้ครับ เฮ้ยบินมาอย่างนี้เราได้เหรอ assist เมทัลเทอร์เอ้ยแหม่เดี๋ยวจะได้สัก kill หนึ่ง <laughs> เฮ้ยมันแสบจริงนะเฮ้ยซีเรียสครับ ถ้าทางอีกตัวสุดท้ายของคนนี้แล้วล่ะ เรียบร้อย Titan Slayer ครับผมหมด ว้าว หมดจ้าโอเคครับผมพอแล้วพอแล้ว เรา <laughs> ชักจะแบบง่ายดายเกินไปแล้วนะโอเคมาดูครับผมว่าเกมนี้ได้กี่ kill คือยานแม่แรงแต่ว่าเหมือนว่าการ kill หุ่นแต่ละ tier แต่ละเลเวลอาจจะได้ยานแม่ไม่เท่ากันเนาะ สิบสาม kill ครับผมก็ถือว่าได้อยู่เนี่ยดูสามล้าน <laughs> พอแล้วเพื่อนๆไปจบคลิปนี้กันดีกว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนรายงานซะก่อน ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love ๆเลย